อยู่กันในเกม The Sims 4 นะครับผม ซึ่งตอนนี้ เราต้องการที่จะ มานี่นะครับผม เราจะไม่สร้างบ้านนะครับผม เราจะไปอาศัยบ้านคนอื่นอยู่เอา <laughs> ใช่ นั่นแหละคือวิธี นี่เลย เรียกหา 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 ไปไปไป มิตรภาพ เป็นมิตรภาพ อ้าว เขาหาย เขาหายตัวได้ เขาหายตัวได้ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ จอร์จ นั่นนายจะไปไหน จอร์จ ไม่นะ นายไม่ไปทำงานสักที จอร์จต้องไปทำงานยังไง จอร์จ ไอเทมเหรอ ชั่วร้ายเลย ชั่วร้ายเลย หยาบคายเลย อ๋อ เจ๊เข้ามา เจ๊เข้ามา เอาไงจอร์จ เจ๊เขามีเสน่ห์ด้วยนะ เอาไงจอร์จ
Yumba.
เอาวัยรุ่นเหมือนกันนี่หว่า ไม่ใช่เจ๊
Larkin Fruit.
เออใครก็ได้เจ๊ได้แหละ
Yum,
<coughs>
Dibokana, Widaba,
ลบ
Benerba,
Sula.
จงวันนี้ จอร์จ จอร์จ แปะมือ แปะมือ
Ganasa. Miranai. Winnie.
จอร์จ อับอาย อ้าว จอร์จ อับอาย ไม่นะ เขาพูดอะไรกันอ่ะ
Denver.
จอร์จ วดชุดใหม่เหรอ ไม่ได้ดิจอร์จ
Roy. Ah.
จอร์จก็โกนิก จอร์จ มาบอกข่าวร้าย อ้าว เขาหาย ไม่นะจอร์จ นำมาชักกันไป เกิดอะไรขึ้นกับจอร์จ จอร์จเหนื่อย จอร์จเหนื่อย ไปเลย ไปเลยคุณแม่ คุณแม่ไปไหน อ้าว คุณแม่ คุณแม่ไปอาบน้ำ คุณแม่ แล้วมาดูชั้น2ยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ดูชั้น2ยังไง เฮ้ย เราไม่เห็นชั้น2 เราไม่เห็นคุณแม่ ไม่นะ คุณแม่ ไปไหนเนี่ย
Yes.
อย่าใคร อย่าใคร
Yazoo.
นี่ไง เรื่องความรัก เป็นมุกเสี่ยว มาเล่นมุกเสี่ยว เร็ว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  คนในนี้ก็ได้
Uh-huh.
ตัวเลือกเป็นมิตร
Shilo Panive Bima.
New Galang.
Tiba Bamel. Yamsaprita.
ถ้าคุณแม่อับอายจะเกิดอะไรขึ้น
Genja. Benar.
เป็นมิตรภาพ
Utsafan.
Uh-uh. Uh-huh.
Lupasiba.
โชเฟอร์
Arpanaya Umfra.
Ski.
Zoo.
Come away.
Wajino Longo.
Patuni shoe.
คุณแม่
Dad.
Ah, slay.
Yalig Lumbic.
Ah.
Oh.
ลองเรื่องความรัก ถามเรื่องนี้ เกิดอะไรขึ้น
Jaffa
เกิดอะไรขึ้น
Ziwa.
อ้าวเขาอับอายคนนี้
Oh, Alawate. <laughs>
อ๋อ
<laughs> Nay.
งั้นลองถามเรื่องแบบนี้กับคนนี้
Yeah. North.
Nivet.
Dag dag.
Oh, Shushka.
<laughs>
อับอายไหมอับอายไหม
Fuji.
Ba.
อ่ะลองเรื่องนั้นหน่อยดิ <laughs> เรื่องนี้ผมจะถามเรื่องนี้แบบเดียวเลยอ่ะโอ้โห
Yeah.
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ
Aku
<coughs>
Zarabna.
Yanabi.
Mobs.
ไม่ใช่ละ
Lefita. <laughs>
Uh-uh.
Banin Grabe.
เขาอับอาย
Exenoi. Mibs Bakumba Ganache.
เขาต้องการนอน
When?
ส่วนแม่เราก็หิว แบบขั้นสุดยอด
Alawate. <laughs>
งั้นก็สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้